เฮ้ย นี่มันแอนิเมชันแห่งปีนี่หว่า สวัสดีครับ ผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะ สวัสดีชาวคอหนังทุกท่านนะครับผม ในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวหนังให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นการรีวิวสไตล์บ้านๆแบบ Mr.Glass อย่างผมเองนะฮะ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแอนิเมชันนะฮะเรื่อง Inside Out มหัศจรรย์อารมณ์อลเวงนะฮะ ความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูนะครับสำหรับผมเนี่ยดูจบต้องบอกว่าเป็นการ์ตูนที่สนุกมาก ยอดเยี่ยมมาก เจ๋งชิบหายคือแบบโดนอะดูแล้วจบแล้วแบบชอบอะชอบมากๆอะการ์ตูนเรื่องนี้ จุดดีจุดเด่นที่ผมชอบเลยนะครับในเรื่องก็คงจะเป็นพวกไอเดียหรือความคิดต่างๆในเนื้อเรื่องนะครับที่ใส่เข้ามาแล้วดูแล้วมันกลมกล่อมยอดเยี่ยมมาก คือแบบว่าจินตนาการออกมานี่ล้ำเลิศมากๆอะต้องชมเลยนะครับว่ามันไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครดีอะคนคิดบทคนเขียนบทหรือว่าคนคิดเนื้อเรื่องอะ เจ๋งมากๆเรื่องนี้ชอบอะเนื้อเรื่องที่มันทำออกมาได้แปลกแหวกแนวแบบนี้แล้วดูสนุกแบบนี้ ผมว่าก็คงจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยประทับใจไปตามๆกันนะครับ ตรงนี้แหละเนื้อเรื่องนี้แหละที่ทำให้กินใจหลายๆคนนะผมว่านะแถมหนังเนี่ยไม่ได้มีดีแค่พล็อตเรื่องหรือว่าเนื้อเรื่องเท่านั้นนะครับบทหรือการดำเนินเรื่องต่างๆในเรื่องนี้มันดู perfect ไปหมดอ่ะคือมันเล่าได้ไหลลื่นเนียนและแบบดูสนุกตลอดทั้งเรื่องเลยนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้แม่งต้องขอชมอีกรอบว่าแบบ ทั้งเนื้อเรื่องดีทั้งพล็อตดีทั้งบททั้งอะไรเนี่ยมันดูดีไปหมดอ่ะเหี้ยแถมการดีไซน์ตัวการ์ตูนทั้งห้าตัวหลักเนี่ย คือมันมีเสน่ห์ทุกตัวทั้งห้าตัวไม่ว่าจะเป็นคุณนึกชื่อไม่ออกแล้วทั้งห้าอารมณ์นั่นแหละคือแบบมันเข้ากับบุคลิกอะที่ดีไซน์ออกมาเรื่องนี้คือการ์ตูนก็เจ๋งอีกอะคือผมแม่งชอบทุกตัวมันน่ารักทุกตัวดูแล้วแบบ เคลิบเคลิ้มอะเนาะชอบไอ้เหี้ยแถมพากย์ไทยเนี่ยผมดูพากย์ไทยนะไม่ต้องห่วงเลยว่าพากย์จะแย่หรือจะห่วยนะครับเพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้เท่าที่ฟังนะทุกตัวเนี่ยแทบจะเอาคนมืออาชีพมาพากย์เลยนะครับไม่ได้เอาพวกดาราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมาพากย์ทำให้หนังมันเสียอรรถรสหน่อยแบบ อย่างเช่นได้ยินเสียงแวบๆของเจ้าอารมณ์โมโหอ่ะเอ่อคนพันธมิตรมาพากย์นะฮะ นะอะไรนะผมจำไม่ได้ละช่างแม่งคือไม่รู้จะบรรยายอะไรออกมาแล้วว่ามันสนุกยังไงนะครับก็ขอสรุปเลยว่าเป็นแอนิเมชันที่สนุกมากอ่ะคือดูแล้วได้ทั้งข้อคิดและก็เพลินไปกับเนื้อเรื่องที่ล้ำจินตนาการต่างๆที่แบบดูแล้วมันแบบแปลกใหม่ดีอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะอวยยังไงนะฮะก็ใครที่แบบว่ายังลังเลอยู่เนี่ยควรดูอย่างยิ่งนะครับเป็นแอนิเมชันแห่งปีแน่นอนนะครับก็เป็นการกลับมาเข้าฟอร์มอีกครั้งสำหรับสตูดิโอพิกซ่านะหลังจากที่การ์ตูนช่วงหลังๆของค่ายเนี้ยทำออกมาเรื่องไหนก็ไม่สนุกนะฮะดูอย่างเช่นคาอะไรเงี้ย มันติงตองอ่ะแต่เรื่องนี้มันทั้งสนุกทั้งอะไรเงี้ยขนาดผมเป็นผู้ใหญ่ผมยังดูสนุกเลยอ่ะเออผมอวยขนาดนี้แล้วก็ไปดูกันเถอะแม่งเรื่องนี้นะครับไม่ต้องบอกแล้วว่าผมจะให้คะแนนเท่าไหร่จัดไปเลยสิบเต็มสิบครับโอ้โหแม่งชอบมากอ่ะไอ้เหี้ย มาถึงช่วงแตกประเด็นนะครับ ช่วงนี้มี spoil นะครับ พูดคุยเพิ่มเติมจากเมื่อกี้นะฮะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็อย่าฟังต่อนะครับ เพราะว่ามีเนื้อเรื่องที่เปิดเผยส่วนสำคัญนิดนึงนะฮะ ผมว่าพวกตัวห้าลมน่ะของมนุษย์คนอื่นๆแม่งหน้าตาน่าจะคิดใหม่เนาะไม่น่าจะทำเหมือนกันทุกคนเลยว่ะ แค่เหมือนเปลี่ยนทรงผมหรือเปลี่ยนมีหนวดมีอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคนขี้เกียจคิดขี้เกียจ create ตัวอื่นแล้วหรือเปล่าวะแม่งนี่ตรงนี้แม่งเสียดายนิดนึงว่ะ ฉากที่ผมชอบที่สุดในเรื่องผมชอบฉากที่ลันลาขึ้นรถอ่ะ แล้วพยายามร้องเพลงให้รถมันบินขึ้นขึ้นเนินอ่ะเฮียฉากนี้แม่งโคตรซึ้งเลยว่ะ แบบน้ำตาผมนี่จะไหลเลย เพราะว่าสงสารเจ้าปิงปองนะครับ ที่ช่วยลันลาขึ้นไปแล้วตัวเองยอมตายอยู่ในหลุมอ่ะ ไอ้เหี้ยน้ำตาจะไหลว่ะไอ้สัตว์ขนาดกูแก่ขนาดนี้กูดูการ์ตูนด้วยน้ำตากูจะไหลไอ้เหี้ยทำซึ้งชิบหายแม่งทำร้ายจิตใจคนดูอ่ะ สัตว์เอ้ยตลกไอ้ตัวซึมเศร้าสุดละไอ้เหี้ยคนพากย์ก็พากย์ได้หาได้ใจเลยแล้วบุคลิกแม่งโดดเด่นชิบหายแบบมึงจะเศร้าไปไหนวะเนี่ยก็ดูแล้วน่าจะมีลันลากับซึมเศร้านี่แหละที่เด่นที่สุดนะฮะตัวอื่นนี่ไม่ค่อยจะเด่นสักเท่าไหร่แต่ก็เอานะตามจริงเนี่ยมันน่าจะมีหลายอารมณ์ด้วยแหละเขาก็คัดมาห้าอารมณ์เน้นๆเนาะห้าอารมณ์ที่แบบดูแล้วมันเด่นจริงๆนะก็โอเคละก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับใครชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับไม่ชอบก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการรีวิวสไตล์บ้านๆไม่ค่อยมีเนื้อหาอะไรมากมายรีวิวไม่ค่อยเก่งนะฮะก็ไว้เจอกันหนังเรื่องหน้าต่อไปนะฮะเรื่องนี้เด็ดว่ะชอบขอบคุณครับวู้ฮู้ yes.